ทำไมถึงเป็นเจ้าหมอนี่อีกแล้วน่ารำคาญชะมัดเลย คุณชายหลินนี่เอง แต่ว่าวันนี้ข้าคงไม่มีเวลาหรอก อ่าในเมื่อเป็นแบบนี้ก็คงต้องเป็นคราวหน้าแล้วล่ะ ข้าหลินไม่ขอรบกวนโหย่วเว่ยและองค์ชายแล้วขอตัวลา ฮึฮึดูเหมือนว่าความหวังของเจ้าจะไม่มากเท่าไหร่นะ คารวะคุณชายรอง องค์ชายท่านนี้ของเราถึงแม้ว่าจะเปิดชีพจรฝึกยุทธไม่ได้แต่ด้วยสถานะแล้ว อีกทั้งยังเคยมีบุญคุณกับซูโหย่วเว่ยเจ้าคงไม่มีโอกาสมากเท่าไหร่หรอกนะ ขอรับข้าทราบแล้ว โอ้โอข้าตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ย เจ้าคงไม่ได้คิดจริงจังกับแม่นางนั่นหรอกนะ ซูโหย่วเว่ยถึงแม้นางจะเป็นแค่สามัญชนธรรมดาคนหนึ่ง แต่นางก็มีคุณสมบัติพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ ในอนาคตนางจะต้องหลุดพ้นจากธุลีดิน ได้รับการจับตามองอย่างแน่นอน อืมก็จริงด้วยพรสวรรค์ของนางการที่จะโด่งดังขึ้นมาก็เป็นเรื่องของเวลาแล้วนะ องค์ชายช่างมีวาสนาจริงๆ แค่เก็บคนกลับมาแบบสุ่มๆก็กลายเป็นอัจฉริยะได้ ดังนั้นไม่ว่าอย่างไรข้าก็จะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด เฮ้ยจริงๆแล้วเจ้ากับองค์ชายนะไม่ได้ด้อยกว่ากันเลย เขาก็แค่มีสถานะเป็นองค์ชายมากกว่าเจ้าเท่านั้นเอง ถ้าไม่มีสถานะนี้เขาก็ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะให้เจ้ามองหน้าด้วยซ้ำ ก็จริงถ้าโจหยวนไม่ได้เป็นองค์ชายต้าโจด้วยสภาพที่ไม่สามารถเปิดชีพจรได้ของเขาก็เป็นแค่คนไร้ค่าธรรมดาคนหนึ่ง แต่ว่านะก่อนหน้านี้ข้าก็เคยไปหาซูโหย่วเว่ยมาเหมือนกัน และยื่นเงื่อนไขให้มากมายเพื่อให้เข้าร่วมกลุ่ม แต่นางก็ไม่ตอบตกลงเลยสักนิดเดียว ดูท่า นางคงจะภักดีต่อองค์ชายโจหยวนอย่างสุดซึ้งจริงๆ ข้ามีวิธีอยู่อย่างหนึ่งในการสอบใหญ่เดือนหน้าถ้าหากโจหยวนพ่ายแพ้ยับเยินซูโหย่วเว่ยก็คงเข้าใจว่าองค์ชายที่ไร้ประโยชน์จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรให้พึ่งพิงได้ ในการสอบใหญ่ข้าจะแอบทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้โจหยวนได้เจอกับเจ้า แล้วหลังจากนั้นเจ้าจะต้องทำอย่างไรเจ้าก็น่าจะรู้แล้วนะ และเจ้าก็ไม่ต้องเป็นกังวลในการประลองหมัดเท้าไม่มีตา ในเมื่อตระกูลหลินมาอยู่ฝ่ายจวนอ๋องฉีแล้ว แม้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นพวกเราก็จะคอยช่วยเหลือเจ้าเอง ดีข้าจะทำให้องค์ชายท่านนี้ของพวกเราพ่ายแพ้อย่างน่าอดสูที่สุด คนไร้ค่ายังกล้ามาแย่งผู้หญิงของข้าหลินเฟิงคนนี้อีกอย่างนั้นหรือ ข้าขอตัวไปฝึกก่อน ลาก่อนลา ฮือฮือถ้าโจหยวนพ่ายแพ้อย่างน่าอับอาย ข้าจะไปหาซูโหยวเว่ยอีกครั้ง เชื่อว่านางก็น่าจะแยกแยะได้ว่าใครแข็งแกร่งและอ่อนแอ รอจนกว่านางจะเข้าร่วมกลุ่มของข้า การทดสอบของโจหยวนในครั้งนี้ก็จะไม่มีใครมาเป็นภัยคุกคามของข้าได้อีกต่อไป จวนต้าโจจะต้องตกอยู่ในมือของจวนอ๋องฉีของพวกเรา ด้วยวิธีนี้เหล่าศิษย์ที่จบจากจวนต้าโจจะถูกตรีตาว่าเป็นคนของจวนอ๋องฉีทั้งหมด ถึงเวลานั้นเกรงว่าราชวงศ์ต้าโจคงจะต้องเปลี่ยนผู้ปกครองแล้ว หลินเฟิงผู้นี้เกรงว่าเขาจะร่วมมือกับฉีเย่ไปแล้ว ไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นแผนของฉีเย่ก็ได้นะ ก็ในเมื่อชักชวนเจ้าตรงๆไม่ได้ก็เลยใช้กลเม็ดชายงามมาหลอกล่อเจ้ายังไงล่ะ หืมองค์ชายพูดอะไรนะ น่ารำคาญจริงๆ กลเม็ดชายงามใช้กับข้าไม่ได้ผลหรอก น่าน่าอย่าโกรธเลยนะ แค่ล้อเล่นเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามองค์ชายก็ต้องระวังตัวด้วยในบรรดาคนใหม่ครั้งนี้ส่วนใหญ่ถูกฉีเย่วชักจูงไปหมดแล้ว ข้าเกรงว่าพวกเขาจะวางกับดักท่านในการสอบใหญ่ครั้งนี้ วางใจเถอะข้ารู้จักประมาณตนเองดี เงื่อนไขที่จวนอ๋องฉีเสนอมานั้นยากที่จะปฏิเสธ กำลังทรัพย์เช่นนี้เทียบได้กับราชวงศ์แล้ว ดูเหมือนว่าที่เสด็จพ่อพูดไว้จะไม่ผิดเลย เบื้องหลังของจวนอ๋องฉีน่าจะเป็นต้าอู้แล้ว ตอนนี้พวกเขายังคิดจะเข้าแทรกแซงต้าโจสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อราชวงศ์ หลายวันต่อมาโจหยวนยังคงอยู่ในวังหลวง ยามเช้าฝึกฝนกระบวนท่าหล่อหลอมมังกร เก้าสิบแปดท่า ทะลวงชีพจรสี่ครั้ง พอตกถึงยามเย็นก็ฝึกฝนจิตแห่งความสับสนอลหม่าน การฝึกฝนจิตวิญญาณ ผู้กันเทียนหยวนนี่เมื่อไหร่กันถึงจะสามารถปลดผนึกอักขระต้นกำเนิดอันดับที่หนึ่งได้สักที เอ๋เอ๋จู่ๆมันก็มีปฏิกิริยามาแล้ว และทันใดนั้นบนตัวผู้กันเทียนหยวนอักขระต้นกำเนิดเส้นที่หนึ่งก็ได้ส่องสว่างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ เปล่งประกายแสงลึกลับออกมาอย่างน่าทึ่ง พร้อมกับการส่องสว่างของอักขระต้นกำเนิดเส้นที่หนึ่งของผู้กันเทียนหยวน ข้อมูลชุดที่หนึ่งก็หลั่งไหลเข้ามาในสมองของโจหยวน โห พู่กันเทียนหยวนอักขระที่หนึ่งชื่อว่าเหวินอู่อย่างนั้นเหรอ เหวินอู่สินะ นี่คืออักขระต้นกำเนิดเส้นที่หนึ่งมอบสองสถานะให้กับพู่กันนี้ ไม่แปลกใจเลยที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นทั้งอาวุธต้นกำเนิดและเป็นพู่กันเขียนอักขระต้นกำเนิดด้วย ลองดูหน่อยก็แล้วกัน สถานะบูการต่อสู้ โว้วเปลี่ยนร่างแล้วสุดยอดมากเลย มันใหญ่มากแถมน้ำหนักยังเยอะมากๆเลยด้วย สิ่งที่เรียกว่าอาวุธต้นกำเนิดนั้นก็คือสิ่งที่สามารถดูดซับปราณต้นกำเนิดแห่งฟ้าดินได้ และปลดปล่อยพลังอำนาจอันแข็งแกร่ง พร้อมกับการไหลเข้าของปราณต้นกำเนิดตัวพู่กันเทียนหยวนก็เปล่งประกาย และพลังเหล่านั้นก็มารวมตัวกันที่ปลายพู่กันก่อให้เกิดเป็นคมมีดอันแหลมคม มาดูกันว่าพลังของเจ้าจะเป็นเช่นไร โอ้ พลังไม่เลวเลย แต่ข้าคิดว่ามันหนักไปหน่อยนะ โว้วมันแทงทะลุตรงๆไปได้เลย ถึงจะเรียกว่าพู่กัน แต่มันก็เหมือนกับหอกยาวนั่นแหละ วันหน้าค่อยเรียนรู้วิชาหอกบ้างก็ดี ไม่เร็วคมมากๆเลย สามารถไปถึงระดับอาวุธต้นกำเนิดขั้นกลางได้เลยนะเนี่ย สถานะบุญอักขระต้นกำเนิดเหวินอู ช่างน่าอัศจรรย์จริงๆ ระดับของอักขระต้นกำเนิดนี้จะต้องสูงมากแน่ๆเลย สุดยอดเลยเจ้าพู่กันนี่ไม่ธรรมดาจริงๆด้วย นี่เพิ่งจะจุดประกายอักขระต้นกำเนิดเส้นแรกเพียงเท่านั้น ก็สามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ถึงระดับนี้ ถ้าหากจุดประกายครบทั้งเก้าอักขระจะร้ายกาจถึงขนาดไหนกันนะ ในที่สุดเจ้าก็สามารถเปิดใช้งานอักขระที่หนึ่งได้แล้วสินะ อืม ข้าเพิ่งจะเปิดใช้งานมันได้เมื่อกี้นะ พี่เหยาเหยาข้ากำลังจะไปหาท่านอยู่พอดีเลย ข้าเข้าสู่ระดับจิตผสานแล้ว เมื่อไหร่จะสอนอักขระต้นกำเนิดให้ข้ากันล่ะ ระดับจิตผสานก็คือระดับหลับไหลในตอนแรกที่แปลออกมานะครับ